ทีนี้ เมื่อกี้เราก็อธิบายไปแล้วนะคะว่า มีอะไรบ้างใช่ไหมโจทย์แนวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราก็มาเข้าโจทย์กันเลยก็คือข้อสามจงใช้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับลิมิตของลำดับเพื่อตรวจสอบว่าลำดับในแต่ละข้อเป็นลำดับลู่เข้าหรือว่าลำดับลู่ออก อ่ะเรามาลองมาดูข้อแรกเลยนะคะ ข้อหนึ่ง เอ เอ็น เท่ากับแปดส่วนสาม เอ็น อ่าจำได้ที่เมื่อกี้พี่เพิ่งสอนไปใช่ป่ะ ด้านบนไม่มี n ด้านล่างมี n แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบอะไร ตอบศูนย์ใช่ไหม ตอบถ้าถ้าจากที่พี่สอนเมื่อกี้มองตอบได้เลยใช่ไหมคะอ่าแต่สมมุติคุณครูให้แสดงวิธีให้แสดงวิธีทำต้องทำยังไง ก็คือทำอย่างนี้จากลำดับ เอ เอ็น เท่ากับ แปดส่วนสาม เอ็น เมื่อกี้มองตอบได้เลยเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เผื่อเขาให้แสดงวิธีวิธีทำใช่ไหมคะ ก็ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ เอ เอ็น เท่ากับ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของแปดส่วนสาม เอ็น เพราะเพราะว่าเขาให้หาลิมิตใช่ไหม ก็ได้เท่ากับ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ แปดส่วนสาม ส่วนด้วยหนึ่งส่วน n คูณกับหนึ่งส่วน n อย่างนี้โอเคนะ ทีนี้ยังไงต่อ เราก็ดึงแปดส่วนสามออกมาได้ แล้วลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของหนึ่งส่วน n ก็ได้เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ ได้เลย ว่าแปดส่วนสามคูณศูนย์ ก็ได้เท่ากับศูนย์นั่นเองตอบ เห็นไหมอันนี้คือวิธีการทำเต็มๆนะคะ อันนี้คือวิธีการมองตอบ ทุกข้อเนี่ยเราจะให้ ดูวิธีการทำเต็มๆแล้วก็ดูการมองตอบด้วย ประกอบกันไปนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ลิมิตเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเป็นลำดับลู่เข้า คือถ้ามีลิมิตก็เป็นลำดับลู่เข้าถ้าไม่มีลิมิตก็เป็นลำดับลู่ออกโอเคนะ ทีนี้ข้อหนึ่งเสร็จไปแล้วต่อมาข้อสอง ข้อสองก็ แปดกำลัง n ส่วนด้วยเจ็ดกำลัง n ใช่ไหมคะ อย่างนี้คืออะไร ถ้ามองตอบเลย ที่บอกว่าฟังก์ชัน expo ใช่ไหม เมื่อกี้ทวนทวนนะ ใครจำไม่ได้กลับไปทวนอีกรอบนะ ฟังก์ชัน expo ก็คือ ถ้าแปดกับเจ็ด ให้ แล้วมันเป็น expo เนี่ย ให้เราตอบเลยว่าถ้าด้านบนมากกว่าด้านล่าง ให้ตอบเลยว่าหาค่าไม่ได้ ก็คือไม่มีลิมิต เพราะว่ามันจะต่างกันเยอะมากๆ ด้านบนจะมีค่าลิ่วเลย ด้านล่างก็จะน้อยกว่า เพราะว่าฐานมันน้อยกว่า เอ้ย ฐานมัน ฐานอันนี้มันน้อยกว่าใช่ไหม ฐานนี้มากกว่า อันนี้ค่าก็สูงลับเลย เพราะฉะนั้นอันนี้หาค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นลำดับลู่ออก ตอบได้เลยนะคะ อย่างนี้เลย แต่ว่าถ้าจะทำวิธีการทำเต็มนะ ต้องทำให้เป็นสองแบบเลยนะ วิธีการทำเต็มก็คือ จากลำดับ เอ เอ็น เท่ากับ แปดกำลัง n ส่วน เจ็ดกำลัง n ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ เอ เอ็น เท่ากับ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ แปดกำลัง n ส่วนด้วย เจ็ดกำลัง n ก็ได้เป็น ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ แปดส่วนเจ็ด ยกทั้งหมดยกกำลัง n อย่างนี้ก็ตอบเลยว่าหาค่าไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจาก แปดส่วนเจ็ดอ่ะ มันมีค่ามากกว่าหนึ่ง มันก็เลยหาค่าไม่ได้ เพราะว่ามันกำลัง n มันเยอะเกิน ก็รู้เลยว่ามันหาค่าไม่ได้ โอเคไหม แต่เราไม่ต้องจัดรูป เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เราแค่ดูตามที่บอก เราก็ตอบได้เลยว่าหาค่าไม่ได้ โอเค ต่อไปข้อสาม อย่างรวดเร็ว เนี่ย หาค่าไม่ได้ใช่ไหม อืม ต่อไปข้อสาม เรามองปุ๊บ เรารู้เลยว่า ยังไง ข้อเนี้ย ถ้าเป็นเราดูแนวโน้มนะคะ ลบหนึ่งกำลังหนึ่งก็ได้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่ง ลบหนึ่งกำลังสามก็ได้ลบหนึ่ง อย่างเงี้ย อ่า แล้วเราดูแนวโน้มไปเรื่อยๆ ก็จะได้เป็นลบหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง ใช่ไหมคะ ทีนี้แสดงว่ามันเป็นลำดับกวัดแกว่ง อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลำดับกวัดแกว่งนะ จดไว้ ลำดับกวัดแกว่ง เพราะฉะนั้น อันนี้ตอบว่าหาค่าไม่ได้ ลิมิตหาค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นลำดับลู่ออก อืม อ่ะ วิธีการทำนะ ข้อสาม วิธีการทำแบบละเอียด ก็ที่เราดูเราตอบได้เลย เพราะว่าเราก็ดูแนวโน้มไงว่าถ้าเป็นหนึ่งมันก็ต้องเป็นลบหนึ่งกำลังหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งใช่ปะลบหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งอย่างเงี้ย ก็เป็นลบหนึ่งหนึ่งลบหนึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆอ่ะ แค่นี้เราก็ดูออกแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะแสดงวิธีทำเนี่ย เราก็เขียนแบบ จากลำดับ an เท่ากับลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง n ได้ an เท่ากับ หนึ่งเมื่อ n เป็นจำนวนคู่บวก ลบหนึ่งเมื่อ n เป็น จำนวนคี่บวก เพราะฉะนั้น ลิมิต ของ n เข้าใกล้ infinity ของ an มีค่าเท่ากับ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของหนึ่ง เมื่อ n เป็นจำนวนคู่บวก และมีค่าเป็นลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของลบหนึ่ง เมื่อ n เป็นจำนวนคี่บวก อืม เพราะฉะนั้น ได้ว่า เป็นการแสดงวิธีทำที่เว่นเวอร์มากนะคะ เท่ากับหนึ่ง เมื่อ n เป็นจำนวนคี่บวก คู่บวก แล้วก็ได้เท่ากับลบหนึ่งเมื่อ n เป็นจำนวนคี่บวกอย่างนี้ มันช่างเป็นวิธีการทำที่เว่นเวอร์จริงๆนะคะ เห็นไหม อืม ก็เพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่าไม่มีลิมิต เพราะว่าถ้ามีลิมิตต้องมีค่าเดียว จำไว้นะ ลิมิต ต้องมีค่าเดียว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่าไม่มีลิมิตนะคะ อืม โอเค ก็การแสดงวิธีการทำการทำอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับการสังเกตว่า ถ้า n ถ้าเกิด n เป็นคู่ เป็นเลขคู่อ่ะ มันก็จะได้หนึ่ง n เป็นเลขคี่ก็จะได้ลบหนึ่งอย่างเงี้ย ก็คือเป็นเหมือนการสังเกตเฉยๆอะค่ะ ก็ไม่ได้อะไรใช่ไหม อืม ก็เลยตอบ มองตอบมองตอบได้เลยนะ ถ้าเกิดลิมิตเนี่ย ถ้าจะให้ดีทำข้อสอบให้ได้เร็ว ก็ต้องมองตอบมองตอบเลยนะ ต่อไป ข้อสี่ an เท่ากับสามคูณกับหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n ข้อสี่นะ หนึ่งส่วนสองยกกำลัง n หนึ่งส่วนสองนี่น้อยกว่าหนึ่งใช่ปะ พอยกกำลัง n น่ะ มันก็มีค่าเข้าใกล้ศูนย์ คูณกับสาม คือข้อนี้มองตอบได้เลยว่า ศูนย์ เพราะฉะนั้นลู่เข้า เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งส่วนสองกำลัง n อ่ะ มันได้เท่ากับศูนย์ สามคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นก็เลยได้ลู่เข้า โอเคไหม เพราะว่าหนึ่งส่วนสองมันไม่ถึงหนึ่ง พอไปยกกำลัง n มันก็จะมีค่า อ่ะ เราสังเกตใช้การสังเกตก็ได้ หนึ่งส่วนสองกำลังหนึ่งก็เป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองคูณสามก็ได้สามส่วนสองใช่ปะ หนึ่งส่วนสองยกกำลังสองก็เป็นหนึ่งส่วนสี่ ก็ได้สามส่วนสี่ สามส่วนแปด สามส่วนสิบหกไปเรื่อยๆ ซึ่งค่าจะน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าส่วนมันมากขึ้น เพราะว่ามันยกกำลัง n พอส่วนมันมากขึ้นก็เป็นสามส่วนสิบหก สามส่วนสามสิบสอง สามส่วนนู่นนี่นั่นมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆ จนเข้าใกล้ศูนย์เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นลำดับนี้เป็นลำดับลู่เข้านะคะ อ่ะ แต่ทีนี้เราต้องทำวิธีการทำให้ดูพอเป็นกระใสใช่ไหม ข้อสี่ จากลำดับ an เท่ากับสาม หนึ่งส่วนสองยกกำลัง n ได้ว่าลิมิตของ n เข้าใกล้ infinity ของ an เท่ากับลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของสาม คูณกับหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n ก็คือใส่ลิมิตเข้าไปเพราะว่าจะหาลิมิตใช่ไหมล่ะ ทีนี้สามดึงออกมาได้เพราะว่าเป็นค่าคงที่ แบบนี้นะคะ แล้วก็คูณหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n ลิมิตอันนี้ได้ค่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นสามคูณศูนย์ก็ได้เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นลิมิตนี้ก็มีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นพอรู้ว่าลิมิตมีค่าแสดงว่าเมื่อลิมิตหาค่าได้ลำดับนี้ก็เป็นลำดับลู่เข้านั่นเอง ทีนี้ ต่อไปข้อห้า an เท่ากับสี่บวกหนึ่งส่วน n ก็ ข้อห้าพอเรามองปุ๊บใช่ไหม an เท่ากับสี่บวกหนึ่งส่วน n หนึ่งส่วน n เนี่ยลิมิตเป็นศูนย์ถูกไหมเพราะว่า n มันมีค่ามากๆมากๆมากๆพอเอาหนึ่งส่วน n ก็คือเหมือนเอาพิซซ่าหนึ่งชิ้น ไปแบ่งให้คนหนึ่งล้านคน คนหนึ่งก็ได้พิซซ่าแค่นิดเดียวเพราะฉะนั้นแสดงว่า อันเนี้ยคนหนึ่งก็ถือว่าได้พิซซ่าเป็นศูนย์ไปเลยก็เหมือนไม่ได้พิซซ่าไปเลยละกันเพราะว่าได้น้อยมากอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตัดออกเพราะฉะนั้นข้อนี้มองตอบได้เลยว่าลิมิตข้อนี้ตอบสี่ ลู่เข้า น้องบอกว่าเอ๊ะทำไมมองตอบอีกแล้วพี่รู้คำตอบก่อนหรือเปล่าพี่ก็เลยมองตอบได้ทุกข้อจริงๆก็ไม่ใช่เลยนะแบบถ้าเกิดทำไปเรื่อยๆก็จะ ถ้าเกิดฝึกฝนบ่อยๆอ่ะก็จะทำได้เหมือนกันนะคะมันก็ไม่ได้ยากไม่ไม่ได้ฝึกฝนบ่อยอะไรมากมายขนาดนั้นด้วยนะคะ ทีนี้ข้อห้า เมื่อกี้มองตอบได้แล้วใช่ปะแต่ว่าพอเรา ลองเขียน แสดงวิธีทำก็ จากลำดับ an เท่ากับสี่บวกหนึ่งส่วน n ได้ว่า ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an มีค่าเท่ากับลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ สี่บวกหนึ่ง n อ่า จากทฤษฎีลิมิตใช่ไหม ก็จะได้ว่ามันลิมิตสามารถกระจายเข้าไปในบวกได้ ก็จะได้แบบนี้ ก็ได้เป็นลิมิตของอันนี้ได้เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นสี่บวกศูนย์ ลิมิตของค่าคงที่ก็ได้ค่าคงที่ใช่ไหม ก็ได้เป็นสี่ ลิมิตข้อนี้ก็เป็นสี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ <coughs> สี่ ลู่เข้า โอเค ต่อไปข้อหก มองตอบได้ไหม ข้อหกก็มองตอบได้เลยนะคะ ที่ว่าด้านบนเป็น n ด้านล่างก็เป็น n ใช่ปะ ให้ดูสัมประสิทธิ์ เอาสัมประสิทธิ์หกส่วนหกก็คือหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งลู่เข้า ง่ายมาก วิธีการนะคะ สมมติอันนี้คือตอบได้แล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดจะทำวิธีทำเนี่ย ข้อหกก็แบบ จากลำดับ an เท่ากับ หก n ลบสี่ส่วน หก n ได้ว่า ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an เท่ากับ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ n คูณกับหกลบสี่ n หกลบสี่ส่วน n ส่วน n คูณหก ก็ได้เท่ากับ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ หกลบสี่ส่วน n ส่วนด้วยหก ทีนี้ก็จะได้เป็น ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ หกลบสี่ส่วน n ส่วนด้วย ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของหก ก็คือตัด n เนี่ยเห็นปะ ก็ได้อันนี้ใช่ปะ พอได้อันนี้ก็กระจายลิมิตทั้งบนและล่าง ก็จะได้เป็น ลิมิตของ n เข้าใกล้ infinity ของหก ลบ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของสี่ส่วน n แล้วก็หารด้วยหก เพราะว่าลิมิตของค่าคงที่ก็ได้ค่าคงที่ใช่ไหมคะ อ่า แล้วด้านบนก็ ได้เป็นลิมิตค่าคงที่ก็ได้เป็นหกใช่ไหมคะ ลบด้วย อันนี้สี่ส่วน n อันนี้ได้เป็นศูนย์ หกลบศูนย์ส่วนหก ก็ได้หกส่วนหกก็เท่ากับหนึ่ง ก็มีค่าเท่ากัน โอเคไหม อ่ะ